ยอดขายของรถยนต์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมายังคงชะลอตัวแล้วก็ยังคงอยู่ที่ระดับต่ำนะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าการบริโภคของประชาชนกำลังซื้อนั้นหดตัวลงไปแต่รถกระบะนั้นถือว่าเป็นเซกเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้มีการเร่งวางกลยุทธ์เพื่อกระตุ้นยอดขายอย่างต่อเนื่องติดตามจากรายงานครับ
ทยอยเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสำหรับผู้ผลิตรถยนต์หลายราย เพราะเป็นกลยุทธ์กระตุ้นตลาดที่สำคัญ โดยปีนี้อุตสาหกรรมยานยนต์วางเป้าหมายให้เติบโตอย่างต่ำร้อยละ ห้าถึงสิบ หรือทำยอดขายให้ได้ เก้าแสน คันในปีนี้ ครึ่งหนึ่งของยอดขายในอุตสาหกรรมเป็นรถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน และรถอเนกประสงค์ เนื่องจากใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการขนส่งและเชิงพาณิชย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน และรถอเนกประสงค์มียอดขายรวม สี่แสนสองหมื่นแปดร้อยยี่สิบเก้า คัน ลดลงร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ มีโตโยต้าเป็นผู้นำตลาดทำยอดขายที่ หนึ่งแสนหกหมื่น คัน อีซูซุ หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน และมิตซูบิชิที่ สามหมื่นเก้าพัน คัน หนึ่งในผู้เล่นในตลาดรถกระบะค่ายฟอร์ดส่งสัญญาณว่าจะเปิดตัวทั้งกลุ่มปิกอัพและกลุ่ม พี พี วี อย่าง Ranger Minor Change และ Ford Everest ในช่วงปลายไตรมาสแรกของปีนี้
ถ้ามองมองไปทางด้านรถกระบะหรือว่าทางด้านรถอเนกประสงค์นะครับ Ford เองเนี่ย Ford Ranger ของเรานะครับก็ได้มีการเพิ่ม segment share นะครับจากปี สองพันสิบสาม ที่อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่เพิ่มเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มองว่าในปี สองพันสิบห้า นี้เนี่ยนะครับการตอบสนองของ Ford Ranger เนี่ยนะครับก็ยังจะสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังจะเติบโตขึ้น
ส่วนยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าคาดว่าจะเปิดตัวไฮลักซ์วีโก้ใหม่ในช่วงปลายปี ซึ่งทำให้ตลาดรถปิกอัพมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ส่วนคู่แข่งรายหลักสองรายอย่าง อีซูซุ ก็เตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ผู้บริหารค่ายรถประเมินว่าปีนี้รถกระบะและรถอเนกประสงค์มีความต้องการเพิ่มขึ้นจากไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคยุคปัจจุบัน และการปรับภาษีสัมปทานมิตรรถยนต์เพิ่มขึ้นร้อยละสิบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คุณสามารถขับในเมืองได้รถก็ยังหรูหราด้วยการที่ดีไซน์ใหม่ภายใน interior ของเรานะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสมรรถนะของรถเนี่ยก็ยังสามารถนำชีวิตคุณเนี่ยไปได้อีกในไปในการใช้ชีวิตข้างนอกอะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์คนจะชอบไปขี่จักรยานถีบจักรยานกันก็จะเอารถเนี่ยแหละขึ้นหลังแล้วก็ไปเที่ยวกันมากขึ้นค่ะ
Demand ของคนเนี่ยมันไม่ได้ผมคิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะมีที่การที่ภาษีมีการปรับนะครับก็อาจจะมีการ pull ahead demand เข้ามาจากปี สองพันสิบหก มาปี สองพันสิบห้า นะครับก็อาจจะทำให้แชร์ของตัวรถกระบะเองหรือรถ เอส ยู วี เองเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น
ความต้องการรถกระบะยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมนี้ขยายตัว ดังนั้นปีนี้จะเห็นการแข่งขันของค่ายรถทั้งการอัดโปรโมชั่นและการแข่งขันด้านราคา ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
การเติบโตของวงการรถกระบะนั้นสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องของการขนส่งสินค้าภาคการเกษตรก็สามารถเติบโตไปด้วยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่หดตัวก็เป็นการสะท้อนนะครับว่าภาคการขนส่งรวมถึงเรื่องของภาคการเกษตรก็จะหดตัวลงตามไปด้วยนั่นเองครับ